สวัสดีครับ yamaha mono ครับ เครื่องแท้นะครับ สตาร์ทติดขี่ได้ปกติ สวยมากครับคันนี้สวยมาก ท่อ อันนี้เป็นไงพี่ ไม่มี โอเคครับ โมโนนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ 089 ครับ 479 1684 ครับพงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ สายโดดไม่ควรพลาดนะครับ เครื่องดีครับ เกียร์ดีครับ ท่อดัง นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ รถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เครื่องเดินเรียบๆ นิ่งๆเลยครับผม เดิมๆเยอะเลยครับ ล้อสวยๆเลยครับ ยางเต็มๆครับผม นี่ครับ ไฟติดไหม ไฟต้องเปิดไฟแล้วพี่ติดไหม ไฟไม่ได้เดิน ไม่ได้เดิน โอเค ไม่เป็นไร นี่นะครับ รถใช้งานได้นะครับ ปกติครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เครื่องเดิมแท้นะครับ สนใจนะครับ 0894791684 ครับ พงลำลูกกานะครับ รถอยู่ลำลูกกาคลอง 5 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ รีบจัดเลยนะครับ ราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ สวยมากครับ คันนี้สวยมากครับ ล้อใหม่กิ๊กๆเลยครับผม ซีลวดใหม่ครับ ยางเต็มๆเลยครับผม ใช้ยาวๆครับ ถังไม่รั่วไม่ซึมครับ โช้คไม่รั่วนะครับ ใช้งานดีครับ จัดมาได้เลยนะครับ โทรมาเลยนะครับ ขอบคุณครับ